ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ ก็ นำ สูตรหวย มาฝากนะครับก็ เป็นหวย ฮานอยนะครับ งวดวัน พุธนะครับ วันพุธที่ สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็งวด ที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่ สิบห้าสิงหาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาสองนอยนะครับ ก็มานอย นอยปกติเนาะนอยปกติก็มาล่าง ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็มา นอย VIP นะครับก็มา ล่างหนึ่งเก้านะครับ ก็ถือว่า มาสองนอยนะครับหลายท่านก็ โชคดีกันไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนงวดวันที่ สิบหกนี้นะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงนะครับก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาหาตัวเลข ในตารางก่อนนะครับ ก็ หลังจาก ได้ผลลัพธ์มาแล้วนะครับก็ เอาตัวเลขมาลงในตารางนะครับ ช่องที่ ช่องที่หนึ่งนะผลลัพธ์ก็ได้สองนะ ช่องที่สอง อ่าสองเหมือนกัน ช่องที่สามได้สี่ แล้วก็ ช่องที่สี่ ได้แปดนะครับ อ่าส่วนซ้ายขวา ก็เอาผลลัพธ์ <coughs> เอาผลลัพธ์บวกลบหนึ่งนะ ตัวนี้ก็จะได้ ได้สาม ได้หนึ่ง ตัวนี้ก็ได้สาม ได้หนึ่ง ตัวนี้ได้ห้านะ ตัวนี้ก็ได้สาม ตัวนี้ได้เก้าแล้วก็ตัวนี้ได้ เจ็ดนะครับ หลังจากใส่ตัวเลขในตาราง <coughs> เรียบร้อยแล้วนะก็ เอาตัวเลขในกลุ่ม เราตัวเลขในตารางเนาะมา หาเลขเด่นนะครับ เด่น งวดนี้นะลุงตั่นให้ ให้ ให้สามนะ ลอง ให้สอง ทีนี้ก็ ลองมาจับชุดดูนะครับ ก็ <coughs> เหมือนเดิมนะก็ เริ่มจาก ตัวเลขน้อยไปหามากนะครับ คู่แรกก็คือ หนึ่งสองนะ หนึ่งสาม สองสอง สองสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะ แปดห้า เก้าสามแล้วก็ เก้าห้าครับก็ให้ไป สิบคู่สิบชุดนะครับ ทีนี้ก็มา พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับเพื่อที่จะ คัดเนาะคัด ตัวเลข คู่เด่น คู่เด่น สักห้าคู่นะครับ ก็มาดูในตารางเนาะ วันที่ผ่านมาเนาะก็ ที่วงให้ เข้าหนึ่งคู่ ที่ไม่ได้วงก็เข้าหนึ่งคู่นะครับ คู่ที่หนึ่งเนาะ คู่ที่หนึ่งนะครับ ลงให้ คู่นี้นะ ตารางนี้มาตารางนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ คู่ต่อมา ตารางนี้เหมือนกัน เยื้อง ครับ ได้สองคู่แล้วเนาะ คู่ต่อมานะครับคู่ สอง ช่องข้างล่างเนาะก็คือ ตารางนี้นะ เจ็ดสามนะครับ ต่อมา คู่นี้นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะได้สี่แล้วเนาะ เอาอีกคู่หนึ่งก็คือ อ่าคู่นี้นะครับ เก้าห้าเนาะ อ่าก็ได้มาแล้ว จากสิบ จากสิบคู่นะครับอ่า คัดไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่ก็ ไม่ควรประมาทตัวเลขที่ไม่ได้วงนะครับเพราะว่า งวดที่ผ่านมาก็มาหนึ่งคู่นะครับก็ พี่น้องก็ มอง สูตรมองตัวเลขที่ลุงวางนะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะก็ จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็อย่าลืม ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับที่ให้ไปก็ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับ ก็ได้ ชมสูตรกันไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็ ทำ เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ จาก สิบคู่เนาะ ก็วงให้ครึ่งหนึ่งนะครับ วงให้ห้าคู่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ที่วงให้ก็มาหนึ่งคู่นะครับและไม่ได้วงก็มาหนึ่งคู่นะครับ ก็ถือว่า ให้พี่น้องได้ ตัดสินใจเนาะ ชอบตัวไหนก็ แล้วแต่นะครับก็ ลุ้นกันอีกงวดเนาะเพราะว่าที่ผ่านมานะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ เข้า หนึ่งนอยบ้างสองนอยบ้างนะครับ นานๆก็จะมา เข้าสามนอยนะครับ ท้ายนี้ก็ลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ ให้การติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ฝากเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ